สวัสดีครับสำหรับผู้ประกอบการทั้งหลายที่มีลูกน้องก็อยากจะใช้เครื่องตอกบัตร เรามาดูวิธีการเซตเครื่องตอกบัตรชนิดนี้กันนะ หน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ เครื่องตอกบัตรเนี่ยมีสาระสำคัญอยู่ที่การตั้งเวลา แล้วก็ตั้งเวลาเข้าเวลาออกอะเนาะขั้นแรกเลยเราต้องตั้งเวลามันก่อนตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยให้เราเลื่อนมาตรงนี้ครับตั้งเวลานะ จาก volume ลงมา setup ตรงนี้นะ เลื่อนลงมา setup อ่า setup นะครับ วิธีการก็เราให้เราดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ setup เห็นไหม ตรงนี้นั้นที่ฝามันจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเป็น ศูนย์หนึ่ง ตั้งปี ศูนย์สอง ตั้งวัน แล้ว ศูนย์สาม คือก็คือตั้งเวลานั่นเอง อ่าเนี่ยนะครับพอกด P ศูนย์หนึ่ง เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ จากกด Setup เสร็จปุ๊บ อันนี้มันเป็น ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม ศูนย์หนึ่ง คือตั้งปีเขาให้เรากด Enter ก่อน กด Enter คือ พี หก กด Enter ก่อนนะ เพื่อที่เราจะ Set up ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ตำแหน่งที่หนึ่งตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือลด พี สี่ คือลด พี ห้า คือเพิ่ม เรากด พี ห้า ขึ้นไปเป็นปี สองพันสิบสาม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีนี้ ยี่สิบสี่ เนาะ ไปถึง ยี่สิบสี่ อ่า ปีเป็น ยี่สิบสี่ เสร็จใช่ไหมครับ ก็ให้เรากดปุ่ม Enter Enter คือ พี หก พี หก เสร็จเรียบร้อย เสร็จปุ๊บมันก็จะมา ศูนย์สอง ศูนย์สอง เราจะมาตั้งเดือน เอาเดือนกับวันกันแล้วนะครับ อันนี้เดือนกับวันนะ เราก็มาดูกันเดือนนี้เดือนอะไรครับ เข้า ศูนย์สอง เสร็จต้องกดกดปุ่ม Enter ก่อนนะ พี หก Enter แล้วก็มาเดือนกันนี้เดือนอะไรครับ เดือนเดือนสามถ้าก็เป็นเดือนสามเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม Enter อีกทีหนึ่งเพื่อเลื่อนเลื่อนไปตำแหน่งวันนะครับ อันนี้เดือนเสร็จแล้วก็ไปวันกดปุ๊บ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่แปดอ่าเราก็กดปุ่ม
แปด
อันนี้มันเป็นสามใช่ไหมครับ เราต้องกดปุ่ม พี ห้า
เห็นเห็นพ่อ
เราต้องกดปุ่ม พี ห้า เพื่อขึ้นนะครับ กดปุ่ม พี ห้า ปุ่มนี้นะนี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ พี ห้า ขึ้นไปเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดถ้าเลยไปเป็น พี เก้า เป็นเป็นเก้าใช่ไหมครับ เราก็กดปุ่ม พี สี่ เพื่อลดเป็นเป็นแปดเห็นไหมครับ วันนี้วันที่สามเดือนแปดอันนี้ศูนย์สองก็คือเราเซตเดือนกับวันนะครับแล้วเราก็กดปุ่ม enter เพื่อไป ศูนย์สาม ศูนย์สาม เราก็จะมาตั้งเวลากัน พอเข้า ศูนย์สาม เสร็จปุ๊บเรากด enter ที่ พี หก กด enter ที่ พี หก นะครับ เพื่อเข้ามา set up ศูนย์สาม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ สิบสามนาฬิกาห้านาทีเราก็กดปุ่มเพิ่มเห็นไหมครับ ตอนนี้ชั่วโมงมันเป็นหนึ่งอยู่ก็กดไปเป็น สิบสาม สิบสาม นะครับ ถ้าเลยไปก็กดถอยหลังนะครับ กด พี สี่ เพื่อถอยหลัง เป็น สิบสาม อันนี้เราจะไปเซตนาทีการก็กดปุ่ม พี หก
ศูนย์หก
ห้านะ อ่า ศูนย์หก เราก็กดปุ่ม พี ห้า เพื่อให้มันเพิ่มขึ้น อ่า โอเค แล้วกดปุ่ม Enter เสร็จเรียบร้อย ศูนย์สี่ เราไม่ได้ตั้ง ศูนย์สี่ เราไม่ได้ตั้งนะครับ เท่านี้ครับ ก็เป็นการเสร็จตั้งวันเดือนปี อ่า เรามาดูการเลื่อนกลับมาที่ปุ่ม volume ปึ๊บ มันก็จะบอกเราว่า วันนี้เป็นวันที่ แปด เป็น พี เอ็ม นะครับ สิบสามนาฬิกาหกนาที นี่ก็เป็นการเซต วันเดือนปีเรียบร้อยแล้วนะ นี่เรามาดูการเซตการเข้าออกนะครับ เมื่อกี้เป็นการ set set เวลาตรงนี้เนาะ เซตเวลา เซตวันเดือนปีจากตรงนี้นะ คราวนี้เราก็มาดูวิธีการเซตการเข้าออกกัน การเข้าออกเนี่ยก็จะมีอยู่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ พี ห้า พี หก นะครับ พี หนึ่ง เนี่ย จะเป็นสี พี สอง จะเป็นเสียง พี สาม จะเป็นคอลัมน์ คอลัมน์ก็คือเนี่ยครับว่าให้ไฟมันวิ่งไปตามไหน ดูตามผมไปแล้วจะเข้าใจนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มลด อันนี้ก็คือ enter ทำตามผมไปเลยแล้วกันครับ เราจะมาตั้งคอลัมน์ก่อน หมายความว่าเข้าแปดโมงให้มันอยู่ที่ตำแหน่ง พี หนึ่ง ใครจะเซตละเอียดก็ได้นะ ผมเอาเข้าแปดโมงพอ แล้วก็ออก สี่โมงเย็นที่ปุ่มหก เข้าที่ปุ่มหนึ่ง ก็คือไม่ต้องมาคอยกดอ่ะ มันมันจะอัตโนมัติเองว่าตอนเช้ามาแปดโมงเนี่ยมันจะเลื่อนมาอยู่ที่ปุ่มหนึ่ง พอเกินเที่ยงไปมันจะกลายเป็นปุ่มหก ผมทำแค่นั้นนะครับ ทำตามเลียนแบบไปเลยแล้วกันนะครับ ขั้นแรกเลย set up set up ก่อน กดปุ่ม พี สาม เพื่อตั้งคอลัมน์ กดปุ่ม พี สาม เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม เราก็จะต้องกดปุ่ม enter enter เพื่อตั้งคอลัมน์นะครับ อันนี้คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ พี หนึ่ง เนี่ย เราจะให้ เข้าแปดโมงใช่ไหม ผมใช้มันเป็น พี หนึ่ง อ่ะ เป็นคอลัมน์ที่หนึ่งอ่ะ ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาที ผมก็กดไป เที่ยงคืนหนึ่งนาทีไหมครับ ก็ตั้งไปเที่ยงคืนหนึ่งนาที ไอ้ปุ่มสี่กับห้าคือเพิ่มลดนะครับ อ่า ผมก็กด enter ไป เที่ยงคืนหนึ่งนาที อ่า เป็นคอลัมน์ที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง คือคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือทั้งเจ็ดวันเลย ผมทำตามนี้ไปก่อนนะครับ ผมทำทั้งเจ็ดวันเลย ผมไม่ได้อธิบายละเอียดว่าวันนั้นเข้าอะไรยังไง ผมเอาเจ็ดวันไปเลยนะ เสร็จแล้วก็กด enter อ่า การตั้งค่าที่หนึ่ง ผมให้อยู่ปุ่มที่หนึ่งตอนเที่ยงคืนหนึ่งนาที ทีนี้ผมจะให้มันเปลี่ยนไปเป็นคอลัมน์ที่หก ผมก็กดเนาะ ตอนนี้มันจะเป็นไอ้ตัวเลือกที่สอง แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ กดปุ่ม enter อ่า ตัวเลือกที่สอง หมายความว่าผมจะให้มัน เปลี่ยนเป็นคอลัมน์ที่หก ตอนเที่ยงหนึ่งนาที อ่า ผมก็ กดตัวนี้นะครับ กดเพิ่มจากศูนย์นี้ไปเป็นสิบสอง อ่า เป็นสิบสอง อ่า เที่ยงแล้วกัน เที่ยง เที่ยงตรงแล้วกันนะ อ่า เที่ยง เที่ยงตรง เพื่อที่จะให้เปลี่ยนไปเป็นคอลัมน์ที่หกนะครับ ผมกด enter นะ กด enter เสร็จ เห็นไหมครับ มันบอกว่าเป็นคอลัมน์ที่หนึ่ง เราก็กด พี ห้า เพื่อบวก ให้เป็นคอลัมน์ สังเกตดูนะครับว่าตัวเลขมันจะไปได้แค่หก แล้วมันก็จะกลับมาหนึ่งใหม่ อันนี้หมายถึงว่ามันจะไปได้แค่คอลัมน์ที่หกเท่านั้น section ที่สอง หมายถึงตัวเลือกที่สองเนี่ย ตอนเที่ยง ผมให้มันเปลี่ยนไปเป็นปุ่มที่หก แล้วก็กด กด enter Enter อีกทีหนึ่ง section ที่ สาม ตัวเลือกที่ สาม ผมไม่มี ก็จบแล้วครับ อันนี้ผมก็จะรีวิวตรงนี้เนาะว่า ก็คือเราตั้งคอลัมน์ใช่ไหมครับ พอเช้ามาใช่ไหมครับ เช้ามาเนี่ย หลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว มันจะมาอยู่ที่ปุ่มที่ หนึ่ง พอหลังเลยเที่ยงไปแล้วนะครับ หลังเลยเที่ยงไปมันจะกลายเป็นปุ่มที่ หก เพราะเราเตรียมตัวจะออกแล้ว อ่าทีนี้เราจะมาเซตสีกันผ้าหมึกเราจะมี สอง สีสีน้ำเงินกับสีแดงใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าสีเสียงคอลัมน์เสียงผมไม่ได้ตั้งนะ เดี๋ยวผมมันจะยาวไป ก็เอาอันนี้เป็น สีอ่าเหมือนเดิมครับ เข้า volume กด Setup เลือก พี หนึ่ง พี หนึ่ง นะครับอ่า พี หนึ่ง เนาะพอ พี หนึ่ง เสร็จแล้วเราให้เรากด Enter เราจะมาเลือกสีกันนะครับ ผมจะให้มันเป็นสีแดงตั้งแต่แปดโมงหนึ่งนาทีไป เพราะว่างานเราเข้าแปดโมงใช่ไหมครับ มันจะเป็นสีแดงก็ต่อเมื่อแปดโมงหนึ่งนาทีแปดโมงนะครับ เพราะแปดโมงจะเป็นสีดำอยู่นะครับ อันนี้แปดโมงหนึ่งนาทีอ่าเราเปลี่ยนเป็นแปดโมงหนึ่งนาทีนะครับ แล้วกด Enter อย่าลืมนะครับ ลบบวกแล้ว Enter สี ศูนย์หนึ่ง คืออะไรครับ ศูนย์หนึ่ง คือสี ศูนย์หนึ่ง คือสีดำ นะครับ แต่ทีนี้หลังจากแปดโมงหนึ่งนาทีเราให้เป็นสีแดงก็กดปุ่มบวกครับ บวก มันก็จะกลายเป็น ศูนย์สอง อันนี้จะเป็นสีแดงและหมายความว่าตั้งแต่แปดโมงหนึ่งนาทีเป็นต้นไปจนถึงจนถึงเท่าไหร่ครับ ผมกด Enter ก่อนนะ อ่า เป็นสีแดงนะครับ ตอนเนี้ย สีแดงมันเริ่มต้นตั้งแต่แปดโมงหนึ่งนาทีนะครับ แล้วเราจะให้มันกลายเป็นสีดำตอนไหนล่ะครับ ก็ตอนออกงานนั่นเอง ตอนออกงานเห็นไหมครับ section ที่สองนะครับ จาก Color นะ ผมจะให้มันเป็นสีดำตอน สิบหกนาฬิกา เพราะจะออกงานแล้ว สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกาอย่าลืมนะครับ ตั้งนี้เป็น สิบหก อ่า สิบหกนาฬิกาตรง กด Enter นะครับ นาฬิกาตรง ให้เป็นสีดำ ศูนย์หนึ่ง สีดำ ศูนย์สอง สีแดง ก็กด Enter อีกทีนึง Enter อีกทีนึง เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือ สี ผมก็กดกลับมาเป็น volume เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยครับ จบแล้วครับ อันนี้ก็คือการตั้งสีนะครับ ก็ไปลองกันดูครับ เครื่องตอกบัตรแบบ อันนี้มี finger scan ในตัวด้วยนะ แบบแยกสีด้วย แล้วก็คอลัมน์สลับได้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการเอาไว้ให้พนักงานใช้งาน ตอนตอกบัตรนะเนาะ ก็ไปลองกันดูครับ ขอจบการรีวิวการตั้งค่าเครื่องตอกบัตร แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ